สวัสดีค่ะพบกับช่อง Man Tou มง วันนี้เราก็จะมาทำคลิป คิว แอนด์ เอ ที่ตลาดหัวมุมกันนะคะ ไปเลย คำถามแรกนะคะก็จากฟ้าแปดหนึ่งสวยพี่สวยถามว่าพี่กิ๊งรู้จักพี่ไทด์ได้ยังไงคะก็คือมาเล่นที่คอนโดเนี่ยแหละแล้วก็แม่นางสุนันทาเนี่ยค่ะแบบพามาถ่ายรูปด้วยกันอะไรอีกแล้วทีเนี้ยวันหนึ่งกิ๊งอกหักใช่ไหมแล้วก็ไปปรึกษาพี่เขาก็คุยด้วยกันยาวใช่ไหม
ใช่ก็ได้ใช่ก็ได้
แล้วก็คุยแล้วก็เนี่ยก็คุยมาถึงตอนนี้เลยก็คบเลยเออ ไปคำถามที่สองเราก็ต้องไปหาของกินต่อ ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ที่ร้านราเมงนะคะคือหิวข้าวมากขอกินข้าวก่อนเดี๋ยวขอสั่งอาหารก่อนนะคะ มาคำถามต่อไปเราจะมารู้ว่าพี่กิ๊งคบกับพี่ไทด์ได้ยังไงคะ เพราะว่าได้ยังไงตอบสิตอบตอบ
กิ๊งจีบกิ๊งจีบก่อน
ไม่ใช่ ขอความจริงขอความจริงขอความจริงเรื่องมันเป็นยังไงเร็วเร็ว <laughs> อย่าสั่นดิอย่าสั่นอย่าสั่น
เอ้ยก็จีบก่อนจีบก่อนจีบกิ๊งก่อน
ไม่ไม่ต้องดูหน้าเอานี่เอานี่เอานี่เร็วเร็วตอบก่อนตอบ เร็วตอบอ่ะแล้วเหตุการณ์ไหนคบกันได้ยังไง
ก็แรกก็จีบเออจีบคุยคุยไปงั้นแหละไม่ได้คิดจริงจังหรอกคุยไปงั้นแหละแต่พอดีเห็นแต่ว่ากิ๊งอ่อยเห็นท่ากิ๊งอ่อย ก็เลยแบบว่า
อ่อยตีนนี่
อ่อยเหรออ่อยเหรอลองจีบดูลองจีบดู
ไม่ขอความจริงดิขอความจริง
ก็นี่ไงความจริงไง
ไม่ใช่
มันไม่ใช่จะมาใกล้ทำไมจะมาใกล้ทำไมจะมาใกล้ทำไม
ความจริงมันไม่ได้เป็นแบบนี้ อ่ะก็ตอนนั้นเป็นพี่น้องไม่ได้คิดอะไร
เออตอนนี้ก็เออจีบไปจีบมาทีนี้กิ๊งก็บอกว่าเออจะเลิกจีบนะกิ๊งก็พอมาพูดประมาณว่าพูดแบบพูดอ่อยใช่ไหม
ไม่ใช่
แล้วเขาก็พูดอ่อยว่าไอ้กากว่ะไม่จีบต่อเว้ยไม่ไม่ขึ้นเลยเขาน่ะ
ไม่ ไม่เลยพอพอพอกิ๊งเล่าเองสุดท้ายกิ๊งก็ต้องเล่าเองก็คือตอนนั้นอะกิ๊งอะเล่นวีบีใช่ปะก็คุยกันไปคุยกันมาแล้วทีเนี้ยกิ๊งอะเล่นวีบีแล้วก็มีพี่คนนึงอะที่ชื่อการอะแล้วทีนี้กิ๊งแบบเออเป็นคนแพ้คนจัดฟันใช่ปะแล้วก็แพ้แพ้บ้างแล้วแบบเขามาพูดหวานใส่ก็เลยแบบ
แผลมากว่าแผลมากว่า
เล่าก่อนแล้วทีนี้ก็ก็เลยแบบยังไงอะ หวั่นไหวกับพี่เขาแล้วก็ทำให้พี่ไทด์เสียใจแล้วพี่ไทด์ก็จะเลิกจีบแล้วทีนี้นี่ก็เลยบอกว่าเสียใจอ่ะเอ้ยพี่เขาจะแบบคือในใจก็แบบชอบพี่ไทด์ไงชอบพี่ไทด์มากแล้วแต่ก็แบบอีกอีกคนนึงก็ชอบอ่ะทำไงอ่ะเออก็คุยทั้งสองคนเลยตอนนั้น
เลวมากเนี่ยดูดูว่าตัวอย่างคนหลายใจคุยหลายคน
ไม่แล้วก็แบบเอ้ยสรุปว่า ตัดสินใจเอองั้นก็บอกพี่ไทด์ว่าก็รีบทำคะแนนสิเออแล้วก็คุยแล้วพี่ไทด์ก็บอกเฮ้ยงงแล้วกิ๊งก็เลยบอกก็ตามนั้นแหละแล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆแล้วทีนี้ก็มีอยู่วันหนึ่งวันที่เก้าเดือนสิบเอ็ด ก็พี่ไทด์ก็ขอคบเออก็มาอย่างนี้แหละ <laughs> เกิดเกิดทำเองได้แล้วทุกคน ได้ พี่กำลังปรุงค่ะ
ครับผมไปดูได้ได้นะครับ ก็สวยนะครับ
ดูดูดูน่ากินมากทุกคน เริ่มคำถามที่สามเปล่า เริ่มไหมเออถามว่า น้อง A I M G ต้องถามว่าใครจีบใครก่อนคะพี่กิ้ง พี่ไทยค่ะ ก็ตามที่เล่าเลย พี่ไทยค่ะจีบ
เชื่อเหรอทุกคนเชื่อเหรอจริง
ใช่ว่ากิ้งจีบคนไม่เป็นแล้วก็ไม่เคยจีบใคร
เอ อจะอ้วก
ไม่เคยจีบใครสี่เลยละกันจะได้กินต่อ แล้วก็มาคำถามที่สี่พี่ทั้งสองคนใครเป็นคนต้นคิดที่จะทำ channel คะ ใครคะก็ต้องเป็นอีอ้วนค่ะ Man Tou ค่ะเจ้าของช่อง ไม่คือรูปหน้าก็บอกบอกอยู่แล้ว Man Tou ชาโคค่ะ ตอนแรกจะตั้ง
เดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับห้องก่อนอันนี้ต่อให้
Man Tou ชาโค มามาเดี๋ยวเราไปกินกันก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปเดินเล่นแล้วก็เอาคำถามที่ห้าต่อละกัน ไปกินก่อน มาต่อคำถามที่ห้ากันเลยดีกว่าค่ะ สมมุติว่าพี่ไทยมีกิ๊กแล้วพี่กิ้งจับได้พี่กิ้งจะทำยังไง
ใครถามวะเนี่ยขึ้นชื่อคนถามไม่ด้วยนะ
ก็ คาตีนค่ะเหยียบเหยียบ
คืออะไรอะไรคือคาตีน
เมื่อกี้มองผู้หญิงก็โดน เพราะเป็นคนที่แบบว่านิสัยไม่ดี ถ้าจับได้ก็เลิกค่ะจบจบแค่นั้น
เลิกอะไร
เราสวย
เลิกให้มองเลิกให้มองใช่ไหม
เราสวยหาคนใหม่ได้
เลิกให้มอง
สวยหาคนใหม่ได้
เลิกให้ มองใช่ไหม
ไม่เลิกเลยหาคนใหม่
พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะฮะเมื่อกี้ว่าอะไรเมื่อกี้ว่าอะไรเมื่อกี้ว่าอะไรขอโทษยัง
ไม่ไม่ขอโทษก็เขาถามน้องเขาถาม เข้าใจ เข้าใจไหมน้องเขาถาม ห้ามทำอีกเพราะเขาเป็นผู้หญิงทำไม่ได้ <laughs> อยากให้ดูนะ หันไปหันไปหันไปทำหน้าเมื่อกี้หน่อย คำถามต่อไป พี่กิ้งคะจัดฟันกี่ปีแล้วคะ
ครับ
จัดมาสี่ปีแล้วค่ะ ตอนนี้ถอดออกแล้วนะ ถอดออกแล้วใส่รีเทนเนอร์แล้วแต่ว่าขี้เกียจใส่เพราะว่าตอนนี้กำลังล่าของกินอยู่ พี่มีพี่น้องปะคะและชื่ออะไร มีค่ะน้องชื่อกรองแก้ว เดี๋ยวจะขึ้นเฟซให้นะฝากติดฝากกดติดตามน้องด้วย น้องน่ารักมาก น่ารักเหมือนกิ้งไม่กิ้งน่ารักกว่าตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านขนมเก่าแล้วนะคะ ใครเกิดทันบ้าง เม้นมาเม้นมาใครเกิดทันบ้าง ตอนนี้เราจะกินอะไรดีอ่ะ เฮ้ยปลาปลาดูนี่ดิ แบบมันมีงบอ่ะ เฮ้ยไม่เอา
ยอด ไหนแล้ว <laughs>
เฮ้ยมันตรงกับคำถามมากเลยรู้ปะ มีน้องเขาถามว่าพี่กิ้งคะชอบสัตว์อะไรมากที่สุดพี่ชอบหมาค่ะชอบหมามากแล้วก็ แล้วกลัวสัตว์อะไรมากที่สุดก็ไอตัวเมื่อกี้แหละแล้ว
ไปให้งบร้อยหนึ่งซื้ออะไรซื้ออะไร
จริงเหรอ จริงเหรอให้จริงอ่ะ
ใช่
คำถามต่อไปก็คือพี่กิ้งพูดภาษาใต้ชัดไหมคะพูดชัดมากค่ะกินอะไรดีนี่ของเขานะน้องทำไมกินได้ถึงกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
ลน
อย่าลืมนะใครไม่กดปีจะตามไปฮักคอถึงที่บ้านรู้ด้วยบ้านใครอยู่ตรงไหน ชัดไหมชัดพอ เออเดี๋ยวให้เลือกอย่างหนึ่งขอคิดก่อน มันก็ยังคิดไม่ออกงั้นก็ถามคำถามสุดท้ายแล้วกัน พี่กิ๊งอายุเท่าไหร่คะ อายุสิบหกย่างสิบเจ็ดค่ะทำไมต้องนึกด้วยว่าอายุตัวเอง ก็คือเลือกไม่ถูกแล้วอาอายุ
เอาเป็นว่านะครับ ถ้าเราจะรอกิ๊งเลือกของอย่างนี้เราก็คงต้องตัด
ย่าง
insert ไปภาพจอดำ
ก็ตอนนี้เราก็จบคลิป คิว แอนด์ เอ กันแล้วนะคะทุกคน คือเหนื่อยมากเดินทั้งหาของกินแล้วก็ทำคลิป คิว แอนด์ เอ ไปด้วย ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ ก็ขอบคุณตลาดหัวมุมด้วยนะคะ ที่ทำให้เราได้มาถ่ายคลิปวันนี้ โอเค บ๊ายบายทุกคน